ทหาร ทำความเคารพ กับผม นายธัญเทพบุญทพานันท์จากกองร้อยไม่มีแดก สวัสดีครับพี่ประยุทธ์ ผม รุ่นน้องพี่นะครับนวลนรดิศรุ่นที่90พี่นวลนรดิศรุ่นที่79ขณะนี้ สภาวะเหตุการณ์บ้านเมืองกำลังปกติใช่ไหมครับ คือกำลังไม่มีแดกใช่ไหมครับ กำลังไม่มีแดกคือเหตุการณ์ปกติใช่ไหมครับอีกหน่อยเหตุการณ์ที่ไม่ปกติคืออดตายใช่ไหมครับผม ด้วยความเคารพครับ ผมค้นคว้าวิจัยจนค้นพบแผนผังเศรษฐกิจล่มสลายในปี 2562 มีแผนผังอเมริกาล่มสลายเศรษฐกิจล่มสลายแผนผังตลาดหุ้นทั่วโลกล่มสลายลงในปี 62 เศรษฐกิจดัชนีตลาดหุ้นไทยจะล่มสลายลงในปี 2562 ดัชนีเงินทองทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าล่มสลายในปี 2562 เราควรนำแผนผังนี้บอกกับประชาชนไหมครับบอกกับพ่อค้านักธุรกิจทุกคนในประเทศไทยเราไหมครับเพื่อให้ทุกคนทำการประชุมหารือปรึกษากันก่อนที่เศรษฐกิจโลกจะล่มสลายลง เพื่อเข้าสู่สภาวะ ที่ดีขึ้น ไม่ใช่สภาวะปกติหรือต่ำกว่าปกติคือไม่มีแดดและอดตายใช่ไหมครับ พี่ประยุทธ์สั่งมาครับผม รุ่นน้องพี่นวลนรดิศ ยินดีรับคำสั่งครับ